คือในมหายานก่อน
ครับ
มหายานเนี่ยไม่ใช่นิกายนะ ไม่ใช่นิกาย มหายานเป็นปรัชญา นะฮะมหายานเนี่ย ได้เป็นที่นิยมของจากอินเดียประมาณพศสามร้อย
ครับ
นะครับหลังจากยุคพระเจ้าอโศกเนี่ย เป็นยุคเป็นหลังจากสมัยพระเจ้าอโศกเป็นยุคที่มีการเสื่อมของพุทธศาสนาทั่วอินเดียเลย
ครับ
และต่อมาก็ เกิดการนิยมพระโพธิสัตว์ขึ้นมานะฮะ
ครับ
พระโพธิสัตว์ในยุคของ หลังจากพระเจ้าอโศกกับในพระไตรปิฎกนี่คนละเรื่องกัน นะครับ พวกนี้พวกมหายานก็คิดว่าจะต้องเป็นพระโพธิสัตว์ทุกคน
ด็อกเตอร์ผมถ้าอยู่ที่นั่น
ต้องเป็น
ต้องได้เป็นพระโพธิสัตว์ทุกคน
แต่เขายอมรับว่าการเป็นโพธิสัตว์เนี่ยต้องสร้างบารมีนานมาก
ครับ
เป็นอสงไขยกัปอ่ะ
ครับ
อย่างพระพุทธเจ้าเราเป็นปัญญาธิกะโพธิสัตว์ถูกไหมฮะ ใช้เวลาสร้างบารมีสี่อสงไขยแสน